ครับ สวัสดีทุกคนครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ กับผมนักล่าขี้เมานะครับ วันนี้เราก็ออก หาหนูนานะครับ แล้วก็หายากมั่งครับ มากมากเลย โอ้โหหาที่ดักยากมากครับ เพราะตอนนี้เขาก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง มลภาวะนะครับ คนไทย ไม่เคยฟังใคร นะครับ ไม่เชื่อว่าโลกจะร้อนคนไทย จุดฟางเผาฟางกันเต็มเลยครับ หายใจไม่ค่อยออก ครับตอนนี้เราก็ได้ดักไปประมาณ 5-6 หลังนะครับ 5-6 หลัง นะครับ เดี๋ยวเราจะหาที่ดักต่อนะครับ โอเคครับไปกัน ครับ ตอนนี้เราก็ได้ดักที่แรกเสร็จแล้วเนาะ ได้ประมาณสัก20 หลังนี่30 หลังได้หรือมั้ง ไม่แน่ใจไม่ได้นับนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหมายต่อไปครับ ครับ เราก็ได้ดักที่ที่2เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่พักกันสักหน่อยครับ ไม่ไหวครับทั้งร้อนทั้งเหนื่อยเลย ช่วงนี้ดักหนู ฝืนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็น heat stroke ตายเอาง่ายๆนะครับ อากาศ40กว่าองศา นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปหา ตามห้างของเขานอนก่อนครับ อาศัยนอนครับ แล้วเขาหายเหนื่อยเราก็ค่อยออกไปหาดักที่ใหม่นะครับ โอเคครับ ครับ สำหรับห้างนี้ผมก็จะมาจอดพักประจำนะครับ จะมีเปลให้นอนครับร่มหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินดูแปลงนี้สักหน่อยครับ เมื่อก่อนเคยดักไปแล้วนะครับ ไม่รู้ยังมีตัวหรือเปล่าแล้วเดิน ดูสักหน่อยครับขอพักหายเหนื่อยสักแป๊บนึง โอเคครับ ครับ จะถึงเวลาพักเหนื่อยก่อนนะครับ โอ้ร้อนจริงๆ ถ้าใคร ไม่เคยออกหาหนูหรือไม่อะไรเลยนะ คิดว่า หนูนาราคากิโลกรัมละ300เนี่ยหนูสดเนี่ยที่ผมขายทำขายกันนะว่าแพงนะครับ ลองมาเดินดูครับ แต่ก็ มี FC ท่านหนึ่งนะครับ เคยถามคอมเมนต์มาว่า ล่าแต่หนูนาไง ไม่ทำอย่างอื่นครับ ความจริงช่วงนี้ก็อยากไปตกปลานะ แต่น้ำในเขื่อนมันน้อย แล้วน้ำธรรมชาติอ่ะบ่อธรรมชาติผมจะไปตามนั้นผมไม่ชอบไปบ่อตกปลาไปแข่งตกปลาเนี่ยผมไม่ชอบ ชอบไปหากินแบบธรรมชาติมากกว่านะครับ ก็รอ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็คุยกับน้องๆนะครับ ว่าจะไปตกปลาที่ จังหวัดตากกันนะครับ ผมอยู่อุตรดิตถ์นะครับ เราเดี๋ยวจะไป ตกกันที่นู่นนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยครับ อาจจะมีรอบหน้าอาจจะเป็นคลิปตกปลาก็ได้ครับ รอเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาก่อนเนาะเพราะผมยังไม่ได้เกี่ยวข้าวกับเขาเลย โอเคครับ ขอพักผ่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็กลับมานอนบ้านแล้ว โอ้ไม่ไหวดักไม่หมดนะครับ กำดักเหลือมาเพียบเลย ร้อน เดี๋ยวเจอกันตอนยามหนูครับ ครับ ก็ได้ออกเวลามายามหนูแล้วครับ ตอนนี้เราได้มาถึง จุดแรกแล้วนะครับ จุดแรก ต้องลงไปดูบ่วงครับบ่วงรูดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะแต่งบ่วงก่อนครับ ครับ จุดแรกเรายังไม่ได้ตัวนะครับ ได้แค่แต่งบ่วงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปจุดที่สองกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับ เราก็มาถึงจุดที่สองที่เราดักไว้นะครับ โอ้โหได้ตัวแล้วครับ ได้ตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมเก็บหนูก่อนครับ แป๊บนึงครับ ครับ ไม่ฟาวแล้วนะครับ ได้ตัวแรกมาแล้วครับ ไม่ฟาวแล้วครับ โอเคเดี๋ยวไปดูหลังต่อไป ครับ จุดที่สองเราได้สองแต้มนะครับ จุดที่สองครับเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกัน เราก็มาถึงจุดที่สามแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมค่อยถ่ายสรุปเดียวทีเดียวนะครับ จะได้ รวบรัดจาก การถ่ายนะครับ จะได้ ไวหน่อยนะครับ เพราะว่าดักไว้หลายที่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนสรุปครับ ครับสรุปยอดคืนนี้นะครับ เราได้ห้าตัวนะครับ ได้ห้าตัว เดี๋ยวตอนเช้าเรามาลุ้นกันอีกที วันนี้ฝันดีครับ ไงก็สวัสดียามเช้านะครับ เรามายามหนูกันนะครับ แต่ผมจะสรุปยอดทีเดียวนะ เพราะตอนนี้ฝนมันจะตกนะครับ พายุเข้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสรุปยอดทีเดียวครับ รีบเก็บของก่อนครับ ยังไม่เสร็จนะครับความแรง ขนาดรถขี่มายังจะปลิวตามลมเลยนะ ต้องเก็บกลับบ้านก่อนนะครับ ไม่ไหวครับ พายุเข้าครับช่วงนี้ เดี๋ยว ดูความแรงของพายุ รถไฟมาเนี่ย ต้องระวังขวางลมขวางลม แย่เลยนะ เจอกันที่บ้านนะ ครับ ตอนนี้ได้กลับมาถึงบ้านแล้วครับฝนก็ตามตูดมานะฝนตามตูดมา ครับยอดเช้านี้อีกห้าตัวนะครับห้าตัวครับ เดี๋ยวรอให้ฝน ฟ้ามันสางแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูอีก10กว่าหลังนะครับที่เหลือที่เราไม่ได้เก็บนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ